มันก็ไร้สาระสำหรับผู้ใหญ่เนาะทุกคนเนาะแต่ว่าเด็กมันอยากได้อะพัฒนาการของเขาอะสิ่งที่เขาอยากรู้อะบางทีอะถ้าเราแบบให้เขาได้เราก็ให้นะทุกคนนะก่อนจะไปเอาทะเบียนรถเราก็ไปแวะ ซื้อขนมมาไว้กินด้วยนะทุกคนนะเพราะว่า บ้านเรามันอยู่ห่างไกลความเจริญเนาะก็เลยจะเอามาให้เพื่อนๆดูนะว่าได้อะไรมาบ้างนะเพื่อนๆนะอ่ะมาดูกันเลยเนาะอันดับแรกก็จะเป็นขนม แบบนี้นะทุกคน เพื่อนๆก็อ่านเอาเลยนะว่าขนมอะไรเนาะคุณแม่ได้มา2แพ็ค ต่อไปก็จะเป็น ฟองน้ำนะทุกคนนะ ฟองน้ำแบบนี้ใช้ดีดีคือมันเล็ก แล้วมันก็ไม่หนามันเบาง่ายสำหรับเวลาเราล้างแก้วอะทุกคนอันนี้ไม่ได้โฆษณาให้เขานะแต่ว่าแม่ชอบใช้แบบเนี้ย แล้วก็มีขนมแบบนี้นะทุกคนนะอันนี้จำไม่ได้แล้วว่าชิ้นเท่าไหร่ ชิ้นละ7หรือว่าชิ้นละ5แม่จำไม่ได้แต่ไม่ใช่5แน่นอนนะทุกคนนะอันนี้ สวยเนาะทุกคนเนาะ ต่อไปก็จะเป็นขนม อันนี้ คิดว่าเพื่อนๆก็น่าจะเคยได้กินนะทุกคนนะแบบนี้เนี่ย อันนี้จะเป็นรสสาหร่ายอันนี้จะเป็นอะไรนะช็อกโกแลตหรือเปล่า มีลูก2คนซื้ออะไรก็ต้องแบบ2อย่างนะทุกคนนะ2อย่าง2แบบอะไรประมาณเนี้ยไม่งั้นตีกันนะทุกคนนะอันนี้ของแม่เอง อันนี้น้องจีนน่าจะชอบแต่พี่คิมน่าจะไม่ค่อยสนใจ อันนี้ห่อนี้20 บาท จำได้บ้างไม่ได้บ้างนะทุกคนขี้เกียจหยิบใบเสร็จมาดูอันนี้ก็ มี2รสชาติ อันนี้ผสมกันมีช็อกโกแลตกับสตรอเบอรี่ อันนี้ชิ้นละ5 บาท ส่วนอันนี้เป็นช็อกโกแลตล้วนนะทุกคนนะ เขาก็จะมีของเล่นพี่คิมนะ เขาจะเอามายิงอะไรก็ไม่รู้ เดี๋ยวแม่จะยิงให้ดู เนี่ย อันนี้คือเขายังไม่ได้แกะนะทุกคนนะ ต้องแกะอันนี้ออกแล้วก็ยิงขึ้นด้านบน มีขนมมาให้ด้วยแต่ว่าขนมนี้แม่จะไม่ให้กิน อันนี้ราคาเท่าไหร่แม่จำไม่ได้ละ เอามาอันนี้ของน้องจีน เห็นไหมเพื่อนๆถ้ามีลูกแบบว่าวัยไล่ๆกันอะเวลาซื้ออะไรอะ เหมือนลูกแฝดเลยทุกคนอย่างนั้นเลย นี่ของน้องจีน เนี่ย ที่แม่ตั้งใจนะแม่ตั้งใจไปซื้อเตารีดนะทุกคนนะ ไม่รู้ว่าดีไหม ราคาก็ไม่แพง แล้วก็ไม่ถูกจนเกินไปนะทุกคนนะแต่ว่า ไม่รู้จะใช้ดีไหมแต่ว่ามันเปลี่ยนได้นะทุกคนนะตอนแรกแม่ว่าแม่จะสั่งเอาแต่เผอิญว่ามันถ้าสั่งเอามันก็น่าจะหลายวันเนาะแล้วมันไม่มีแบบเตารีดที่จะรีดชุดนักเรียนรีดชุด อะไรแบบให้เด็กๆอะไปโรงเรียนนะทุกคนคุณแม่ก็เลยจำเป็นต้องไปซื้อ ก็มีแบบเดียวนะทุกคนนะในร้านนั่นนะมีแบบนี้แบบเดียว แม่ก็เลยเอามาอันนึง ก็ยังไม่ได้ใช้งานนะก็คือเพิ่งมาถึงก็กะว่าเดี๋ยวเย็นนี้จะลองรีดดูว่าโอเคไหมถ้าไม่โอเคเขาก็ให้ไปเปลี่ยนอยู่แต่ไม่รู้จะได้ไปเปลี่ยนไหมเพราะว่ามันก็ไกลนะทุกคนนะ อันนึงนะทุกคนนะ ก็น่าจะมีแค่นี้นะทุกคนนะอ้อแล้วก็มีเล่มทะเบียนรถของคุณแม่เองนะทุกคนนะ ที่ว่าไปทำเรื่องต่อเอาไว้ก็มีต่อพรบกับต่อทะเบียนคู่กันเลย หมดไปประมาณ580 บาทนะทุกคนนะ ก็มีแค่นี้นะทุกคนนะ แล้วก็มีอันนี้ทุกคนมีแซนด์วิชของแม่ อันนี้เป็นมื้อเช้าของแม่ เช้านี้แม่จะกินแค่นี้นะทุกคนนะแล้วก็ เดี๋ยว บ่ายๆก็ว่าจะไปหาอะไรร้อนๆกินนะทุกคนนะเนี่ยคุณแม่ชอบมากเลยทุกคน ทุกคนเคยกินไหม เนี่ยสองรสชาติในห่อเดียวแล้วแบบ อร่อยมากอ่ะคือเป็นของที่แบบแม่ชอบมากซื้อได้ที่เซเว่น แต่ว่าไม่ได้มีทุกเซเว่นบางเซเว่นก็มีจะมีเฉพาะเซเว่นใหญ่เท่านั้นนะทุกคนนะแบบนี้นะแซนด์วิชแบบนี้นะ โอเคนะทุกคนนะวันนี้คุณแม่ก็ มาเล่าสู่ให้ฟังเนาะวันนี้อยู่กับลูกชายสองคน ไปเที่ยวมาได้อะไรมาบ้างนะทุกคนนะไปซื้อเตารีดมานะไปซื้อเตารีด ไปเอาทะเบียนรถมานะทุกคนนะก็มีแค่นี้ วันนี้น้องจีนก็ไปโรงเรียนปกติเพราะว่านางบอกว่านางไปไหวแต่จริงๆนางก็ยังไออยู่บ้าง แต่ก็ซื้อของเล่นมาให้นางละ หวังว่านางคงจะชอบนะทุกคนนะ โอเคเพื่อนๆสำหรับวันนี้คุณแม่ก็ไปแล้วเดี๋ยวมาเจอกันคลิปต่อไปถ้าใครชอบก็ฝากกดติดตามกดไลค์ให้คุณแม่ด้วยนะคะสำหรับวันนี้คุณแม่ก็ไปแล้วค่ะอ๋อลืมบอกไป วันนี้ไม่มีแดดนะทุกคนอากาศเย็นถึงหนาวนะทุกคนนะเหมือนกับ ที่อื่นอ่ะมันมีพายุเข้ามันมีฝนตกอยู่อะไรประมาณนี้นะทุกคนนะวันนี้ก็เลยไม่มีแดดอึมครึม โอเคเพื่อนๆสำหรับวันนี้คุณแม่ก็ไปแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ